สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมจากเพจ NAXBIGBIKE นะครับวันนี้เราก็มาดูกับ Suzuki vstorm นะครับ 650 XT นะครับผมกับรถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับผม รถคันนี้ก็มาของแต่งครบพร้อมเดินทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปี๊บ3ใบนะครับเป็นแบบตรงรุ่นปลดเร็วหมดเลยนะครับผม ชุดสปอตไลท์นะครับผม3ชุดนะครับ ขาตั้งคู่นะครับกาดหม้อน้ำกาดไฟหน้าชิล2ชั้นนะครับผมเป็นของแคปป้านะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้า service ศูนย์มาเลยนะครับผม กาดหม้อน้ำมีหมดนะครับผมตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีล้มหรือชนหนักนะครับ มียกเยื้องแฮนด์มาให้ด้วยนะครับผม รถคันนี้ก็วิ่งมา 22,000 โลนะครับผม ชุดสีเดิมทั้งหมดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบครับผมตามสไตล์สูบวีนะครับ รถก็มีตำหนิตามการใช้งานบ้างนะครับก็จะมีรอยล้มแปะนะครับตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของตรงแฟชบาร์นะครับนิดหน่อย สภาพก็พร้อมเดินทางเลยครับผม ชุดกุญแจมี2ดอกชุด book service ทุกอย่างอยู่หมดนะครับผมคันนี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับกับ Suzuki vstorm นะครับผมขอบคุณครับ